เครื่องนี้ iPhone Air สี Light Gold นะครับ ลูกค้าเลือกติดกันเลนส์กล้อง iMos นะครับ สีทองนะครับ สีตรงตามตัวเครื่องเลยครับ ตัวกันเลนส์กล้อง iMos สีทองนะครับ สีตรงตามตัวเครื่องทั้ง สี่ สีนะครับ ตัวเฟรมจะผลิตจากวัสดุไทเทเนียมอลลอยนะครับ เพราะฉะนั้นคือขอบค่อนข้างจะมีสลักคำว่า iMos Pro ที ไอ หกสิบสี่ นะครับตัวความแข็งแรงนะครับของตัวเลนส์กระจกก็จะเป็นเลนส์กระจก sapphire นะครับ ความแข็งทนทานอยู่ที่ เก้า เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นรอยยากครับ ตัวเลนส์จะใสนะครับ ภาพถ่ายคมชัดนะครับ ฟิล์มฐานกล้องลูกค้าเลือกติดเป็นแบบด้านนะครับ ฟิล์มฐานกล้องติดแบบด้านเนี่ยมันจะให้ feeling เหมือนกระจกฝาหลังเลยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ ในชุดก็จะมีฟิล์มกันรอยตูดชาร์จนะครับ เราติดให้พร้อมนะครับ ตัวปุ่ม Camera Control เราจะไม่ได้ติดให้เนื่องจากเคสของลูกค้ามีปุ่ม Camera Control อยู่แล้ว ติดแล้วมันทำให้ปุ่มลั่นได้ง่ายนะครับ ฟิล์มกระจกหน้าจอนะครับ ลูกค้าเลือกติดฟิล์มกระจกหน้าจอ iMos Sapphire นะครับ เก้า เอ็ม นะครับ ตัว อาร์ พี เอฟ แปดสิบ นะครับ ผ่านมาตรฐาน ยู แอล ทั้งกระจก Sapphire และ iSafe นะครับ ตัดแสงฟ้าสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดรอยนิ้วมือทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ตัวฟิล์มนะครับ จะบางนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม มิลนะครับ ซึ่งมันจะบางกว่าฟิล์มกระจกทั่วไปอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะบางนะครับ ตัวขอบฟิล์มจะเป็น สองจุดห้า ดี นะครับ ส่วนตัวฟิล์มกระจก sapphire นะครับ มันจะมีจุดนิดนึงนะครับ ก็คืออยู่ตรงขอบมุมบนนะครับ จะมีโลโก้ iMos อยู่นะครับ ซึ่งเวลาเราเปิดใช้งานหน้าจอเนี่ย มันจะ มันจะไม่กวนสายตาเรานะครับ มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ฟิล์มกระจก sapphire เนี่ย นอกจากบางนะครับ ให้ feeling กระจกใสลื่นเล่นงาน เวลาใช้งานเนี่ยลื่นนะครับ แล้วก็เป็นรอยยากนะครับ ใช้งานได้ทนทานยาว ถ้าไม่ได้ทำเครื่องตกบ่อยๆนะครับ แนะนำตัวนี้เลย ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวเลนส์จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ท่านใดสนใจอยากติดแบบไหนมาหน้าร้านได้เลยครับ เราจัดให้ตามที่ท่านต้องการได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและอุดหนุนครับ สวัสดีครับ